วริศเป็นนักเดินทางที่ชอบค้นหาสถานที่ที่ไม่มีในแผนที่ เขาเจอคำเล่าลือแปลกๆจากคนขับรถบรรทุกว่า ถ้าเผลอเลี้ยวเข้าไปในเส้นทางดินแดงที่ข้างป้อมร้าง จะพบกับหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านที่ไม่เคยมีใครกลับออกมาเล่าได้ ความอยากรู้อยากเห็น บังคับให้เขาขับรถเข้าไป ถนนแคบลงเรื่อยๆ จนเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ เหมือนพาเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง จนกระทั่งมีบ้านไม้ยกพื้น หลายหลังปรากฏตรงหน้า บ้านที่ปิดม่านสนิททุกหลัง ราวกับปกปิดความลับอะไรไว้ วริศทักชาวบ้านที่เดินผ่าน ทุกคนยิ้มสุภาพ แต่ตอบเพียงประโยคสั้นๆเหมือนนัดกันมา ข้างนอกไม่มีจริง เขารู้สึกเย็นวาบในอก ยิ่งสังเกตยิ่งพบความผิดปกติ เด็กๆใส่ชุดนักเรียนเดินเข้าอาคารเรียนที่ไม่มีหน้าต่างแม้แต่บานเดียว เสียงขีดเขียนดังลอดออกมาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเครื่องจักร ส่วนบ้านใกล้ๆกันนั้น เขาเห็นร่องรอยการใช้ชีวิต แต่ผ้าม่านปิดทึบทุกบาน และในยามค่ำเสียงโทรศัพท์เก่าที่บ้านร้างปลายถนนก็ดังขึ้นยาวนานอย่างไร้เหตุผล ทุกสิ่งทำให้เขานึกถึงเรื่องเล่าประปราย บ้านที่ไม่เคยเปิดม่าน เด็กที่เขียนคำซ้ำจนหายไป โทรศัพท์ที่ดังแต่ห้ามรับสาย และหมู่บ้านที่ปฏิเสธโลกภายนอก ทั้งหมดคือเศษเสี้ยวของคำเตือนเดียวกัน อย่ามองลึกเกินไป แต่ในความมืดเย็นของหมู่บ้านนั้น วริศรู้ดีว่าตัวเขาได้ก้าวพ้นเส้นทางที่ไม่ควรเข้ามาแล้ว และทางเดียวคือเดินต่อไป หลังจากเดินสำรวจหมู่บ้านได้ไม่นาน วริศก็ถูกหญิงชราร่างเล็กทักขึ้น เสียงสั่นพร่าแต่เต็มไปด้วยน้ำหนัก เหนื่อยแล้วสินะ มาพักที่บ้านข้าเถอะ เขาตามเธอไปยังบ้านไม้ยกพื้นเก่าหลังหนึ่ง ตัวบ้านเงียบผิดปกติ หน้าต่างทุกบานปิดด้วยไม้ทึบ ไม่มีร่องรอยให้แสงภายนอกลอดเข้ามาได้แม้แต่น้อย เมื่อก้าวเข้าไปข้างใน ความมืดเย็นชืดโอบล้อมร่างทันที กลิ่นอับคล้ายผ้าเก่าที่ไม่เคยได้อากาศตีจมูกจนหายใจติดขัด ทำไมบ้านปิดมืดแบบนี้ล่ะครับ วริศถามอย่างอดไม่ได้ หญิงชราหันมามอง ดวงตาขุ่นมัวสั่นละลิดก่อนเอ่ยเบาๆ แต่ชัดเจน เพราะข้างนอกไม่มีจริง คำตอบทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ความสงสัยแปลเป็นความกลัว เขาหยุดยืนอยู่กลางห้อง ภูพันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาจากผนังสีด้าน เหมือนใครหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน เขาเงี่ยหูฟังได้ยินชัดเพียงคำซ้ำๆอย่ามองออกไป อย่ามองออกไป มือของวริศเผลอยกไปแตะบานหน้าต่างที่ถูกปิดทึบ แรงกดดันบางอย่างทำให้เขาอยากเปิดมันออก ทันทีที่เขาลองดัน ความเย็นวาบก็แทรกเข้ามาพร้อมเสียงเหมือนเล็บหลายสิบขูดกระจกจากด้านนอก หญิงชรากระชากแขนเขาออกทันที แรงเธอเกินกว่าคนแก่ที่ควรมี อย่าทำ อย่าเปิด พวกเขาจะเห็นเธอ วริศตัวแข็งทื่อสายตากวาดไปทั่วห้องมืดและรู้สึกได้ว่ามีเงาหลายร่างกำลังยืนมองเขาอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากเหตุการณ์ในบ้านมืดวริศนอนไม่หลับทั้งคืนเสียงกระซิบ อย่ามองไปข้างนอก ยังคงเวียนอยู่ในหัว จนรุ่งเช้าเขาเดินสำรวจหมู่บ้านต่อเพื่อหาคำตอบ จนได้ยินเสียงชอล์กขีดกระดานดังเป็นจังหวะ จากอาคารเรียนเก่าๆใกล้ลานกลาง อาคารนั้นไม่มีหน้าต่างเลยแม้แต่บานเดียว กำแพงไม้ถูกปิดทึบหมด เหลือเพียงประตูไม้บานหนึ่งที่แง้มเล็กน้อยวริศก้าวเข้าไปข้างใน สิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ทันที เด็กนักเรียนจำนวนมากเรียงแถวที่โต๊ะไม้เก่าๆวางกระดาษหนาเป็นตั้งเด็กทุกคนก้มหน้าเขียนคำเดียวซ้ำไปซ้ำมา ปลอดภัย ห้องทั้งห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงปากกาขีดทีๆเหมือนฝนตกบนสังกะสี ไม่มีเด็กคนไหนหันมามองเขาราวกับเป็นหุ่นที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือทุกลายมือเหมือนกันเป๊ะราวกับเขียนโดยคนคนเดียว วาลิศลองกระซิบเรียกเบาๆเด็กที่นั่งแถวหน้าเงยหน้าขึ้นช้าๆใบหน้าซีดเผือกเหมือนคนไร้เลือดดวงตาขาวโพลนไม่เหลือแก้วตาริมฝีปากเด็กขยับช้าๆเอ่ยเสียงแหบพร่า ปลอดภัย วินาทีนั้นเด็กทุกคนหยุดเขียนพร้อมกันแล้วหันมามองเขาทีละคน เสียงกระดาษที่ถูกเขียนหยุดลงกระทันหันความเงียบอันน่ากลัวถาโถมเข้ามาจนหูอื้อและบนโต๊ะเรียนหน้าสุด มีกระดาษว่างเปล่ากับปากกาด้ามหนึ่งวางรอเขาอยู่ วลิศถอยหนีออกจากห้องเรียนเก่า หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงกระดาษที่เด็กๆยังคงดังสะท้อนอยู่ในหูเหมือนตามมาหลอกหลอน เขารีบวิ่งกลับไปที่ลานกลางหมู่บ้านแต่ความเงียบกลับหนักอึ้งจนผิดปกติ เหมือนทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจแล้วเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงกริ่งโทรศัพท์บ้านรุ่นเก่าดังแหลมลากยาวต่อเนื่องอยู่ในอาคารไม้หลังใหญ่ที่สุดกลางลาน ประตูเปิดแง้มวลิศก้าวเข้าไปทีละก้าวกลางห้องโถงกว้างมีเพียงโต๊ะไม้หนึ่งตัวกับโทรศัพท์ดำรุ่นเก่าหมุนเบอร์วางอยู่ เสียงกริ่งดังไม่หยุด ราวกับรอให้ใครสักคนรับ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกหูแนบหูช้าๆ ทันทีที่รับสาย เสียงทุ้มต่ำแทรกเข้ามาในหัวทันที อย่าออกไปข้างนอก เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่จากปลายสาย แต่มันก้องอยู่ในหัว เหมือนมีใครพูดซ้ำจากทุกทิศทุกทาง เขาพยายามวางหู แต่สายกลับแน่น ราวกับถูกตรึงเอาไว้ เสียงกระซิบเริ่มมากขึ้น หลายเสียงประสานกันพูดประโยคเดียวซ้ำๆ เขากุมหัวแน่นจนทรุดลงกับพื้น ภาพในหัวพร่าเลือน แต่แวบหนึ่งเขามองเห็นเงาคนมากมายยืนเรียงรอบห้อง มองเขาอยู่ในความมืด หญิงชราที่พบเขาเมื่อคืน ปรากฏตรงมุมห้อง พูดด้วยเสียงแผ่วเบา บอกแล้ว ข้างนอกไม่มีจริง โทรศัพท์ในมือเขายังคงส่งเสียงกระซิบ และรอบตัวเขา ร่างของชาวบ้านเริ่มโผล่มาจากความมืดทีละคน ยืนยิ้มเหมือนรอเขาเข้าร่วม เสียงกระซิบจากโทรศัพท์ดังสะท้อนอยู่ในหัววริศไม่หยุด อย่าออกไป ข้างนอกไม่มีจริง เขากัดฟัน โยนหูโทรศัพท์ลงพื้น แต่เสียงยังคงดังราวกับสั่งออกมาจากผนังทั้งสี่ด้าน ชาวบ้านที่ยืนเรียงรายในห้องโถง ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวประสานกันราวกับฝูงหุ่นยนต์ที่ถูกควบคุม วริศถอยหลังจนชิดกำแพง หัวใจเต้นรัว มือสั่นเทา เขาเหลือบมองประตูที่เปิดแง้มไว้สักครู่ แต่ตอนนี้มันปิดสนิท ราวกับไม่เคยมีทางออกอยู่เลย หญิงชราก้าวออกจากแถว ดวงตาขุ่นมัวสะท้อนเงาไฟสลัว เห็นหรือยัง เจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากเรา เธอยกมือขึ้นชี้ไปด้านหน้า ในเงามืด วริศมองเห็นตัวเอง ยืนยิ้มอยู่ท่ามกลางชาวบ้านอีกแถวหนึ่ง ใบหน้าเหมือนเขาทุกประการ ดวงตาลืมโพลง ไร้วิญญาณ ภาพนั้นทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ เขาร้องตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับพรึบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงโทรศัพท์หยุดลง แต่แทนที่ด้วยเสียงกบร้องระงมก้องสะท้อนเต็มห้องโถง ราวกับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังจะหัวเราะเยาะ รุ่งเช้า ผู้คนที่ผ่านมาทางถนนดินแดง พบเพียงหมู่บ้านร้างที่เหมือนไม่มีใครอยู่มาก่อน บ้านทุกหลังยังปิดม่านทึบเงียบงัน แต่เมื่อเงี่ยหูฟัง จะได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังเบาๆลอยออกมาจากลานกลางหมู่บ้าน ราวกับยังมีใครสักคนพยายามโทรออกไป เพื่อบอกว่าข้างนอกไม่มีจริง